ดูข้าวสวยกินน้ำเองนะคะ เก่งมากๆเลย เขาเดินมากินน้ำเอง เก่งมาก ดูนะคะ หัวใจนักสู้ เขาเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้เยอะแล้วนะ ข้าวสวยและข้าวใหม่นะคะ เก่งจังเลยลูก เก่งมากๆเลย อึ๊บ เอ้ย หันมามองก็ล้มอ่ะลูก หันมามองก็ล้มล่ะ แม่ไปช่วยไม่ได้เลย แม่ช่วยไม่ได้เลย เพราะอะไร นี่ไง อีกมือนึงเขาอุ้มคนนี้ไง โอ้ย ช่วยเหลือตัวเองนะลูกนะ ช่วยเหลือตัวเองนะครับ อ่ะ ทำไมช่วยตัวเองไหม ใหม่ช่วยเหลือตัวเองไหม ใหม่เขาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ยืนท่าเดียวกันเขาสวยนี่แหละ เวลาเขากินน้ำนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน เด็กเอ้ย เด็ก โอ้ย คนเก่ง เสียงใครร้อง เสียงพ่อใหญ่ร้อง เอ้า อย่าทำน้องลูก อย่าตบน้อง <laughs> ให้น้องอยู่ใกล้ๆสิลูก ให้น้องอยู่ด้วยสิ สวยจ๋า สวย ตบน้องทำไมคะ จะทำหน้าที่เนี่ย ไอ้อ้วนเอ้ย มือนี่เตรียมพร้อมตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย ไอ้อ้วนของเรา เตรียมพร้อมตลอดเวลาเลยมืออ่ะ มือน้อยๆอ่ะ ฮะ หน้าตาเอาเรื่องเลย <laughs> ไม่ให้น้องใกล้ๆ น้องไปใกล้ไม่ได้ เห็นนกนะคะ เห็นนก เห็นนก นกมา นกมา เนี่ยค่ะ เด็กทั้งสองคนนี้เขาเดินไม่ได้นะคะ FC ใหม่ๆที่เข้ามาที่ยังไม่รู้ประวัติของข้าวสวยและข้าวใหม่นะคะ ข้าวสวยเขาเป็นลูกแมวจรนะคะ ที่เขา ถูกแม่เขา คาบไปแล้วเขาก็เดินเดินเหมือนจะออกจากประตูนะคะแต่โดนประตูหนีบนะคะ ประตูหนีบแล้วทำให้น้องอ่ะ ตัวแข็งไปเลยนะคะครึ่งตัว และมีป้าคนที่เคยเลี้ยงข้าวสวยอะค่ะช่วยเหลือข้าวสวยไว้ แล้วก็เลย พอข้าวสวยโตมาคุณป้าเขาก็ติดต่อแม่เกียงมานะคะแม่เกียงได้ดูแลข้าวสวยต่อนะคะส่วนข้าวใหม่นี่ก็มาจากจังหวัดสตูลนะคะเป็นลูกแมวจรเหมือนกัน นะคะทั้งสองเขาเดินไม่ได้ แม่เกียงก็รับข้าวใหม่มาดูแลนะคะ เด็กทั้งสองนี่สู้มากนะคะ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะคะเด็กทั้งสองเนี่ย ใจเขาสู้มาก ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะคะ มีความสุขที่ได้ดูแลพวกเขา ได้ช่วยเหลือพวกเขาเห็นพวกเขาอยู่ดีมีสุขมีความสุขกินอิ่มนอนหลับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใหม่ใหม่ ใหม่ๆเอ้ย ใหม่ๆเอ้ยดูสามใบเถาเล่นอะไรกันนู่นน่ะ เล่นอะไรกัน นกน้อย แม่นกน้อยนี่มาก็ตาก็ ปูดปูดขึ้นมานะคะตาปูดนะคะตาปูนขึ้นมานะคะตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ไหวเหมือนกันสุดท้ายก็โตเป็นสาวแล้ว โตเป็นสาวแล้วนะคะ เลิกร้องแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะดูนะคะถ้าวันเสาร์นี้แม่พาน้องไปทำหมันได้แม่จะติดต่อน้องเตยนะคะ เดี๋ยวจะติดต่อน้องเตยอีกทีนะคะเพราะว่าน้องเตยได้ทักมาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพาน้องมาทำหมัน แต่เช้านะคะก็ รอรับกลับนะคะ ต้องพรุ่งนี้วันศุกร์เนาะพรุ่งนี้ก็ต้องหลังเที่ยงคืนก็ต้องอดข้าวอดน้ำนะคะเดี๋ยวแม่จะติดต่อกับหมอด้วยนะคะ แล้วก็จะให้หมอมา นัดกับหมอไปนัดกับหมออีกทีนะว่าให้มาฉีดวัคซีนสามใบเถาด้วยนะคะ ข้าวใหม่กินน้ำครับ เนี่ยค่ะ เสียงโทรศัพท์ก็เข้าแบบนี้ บางครั้ง FC ท่านไหนที่โทรมาไม่ได้รับสายก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ บางทีก็อุ้มลูกกินข้าวอยู่ อุ้มลูกกินน้ำอยู่ หรือกำลังทำธุระอยู่เงี้ยค่ะ ถ้าท่านใดโทรมาไม่รับสายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ งานจะอยู่กับมือตลอดเวลานะคะ แม่เกียงก็ช่วยเท่าที่แม่เกียงจะช่วยได้นะคะ แต่ก็ช่วยทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าแม่เกียงเขาบอกเลยนะว่าแม่เกียงไม่มีทุนอาหารนะคะ คนมาขอทุนอาหารกันเยอะมากๆเลยแม่เกียงก็ต้องเอาเท่าที่มีให้นะคะ บอกว่ามีไม่เยอะนะ มีเท่านี้นะอะไรเงี้ย เพราะว่าแม่เกียงก็ต้องเจียดให้คนอื่นๆเขาอีกอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เวลาแม่เกียงอุ้มลูกกินข้าว อุ้มลูกกินน้ำ อุ้มลูกเข้าห้องน้ำ หรือบางทีตัวเองก็ทำธุระอย่างอื่น หรือทำงานของลูกอยู่เงี้ยค่ะ ก็อาจจะรับสายไม่ได้นะคะ ถ้าหลายๆท่านโทรมา ก็อย่าว่ากันเด้อกินอิ่มแล้วออกไปลูกไปอึบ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 เข้าห้องน้ำไหมลูกเข้าห้องน้ำไหมอึบนอนตรงนี้อึบคนเก่งนะครับแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ